สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเอลซ่านะคะ เป็นสีฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ ผ้าข้างบนจะเป็นผ้ายืดนะคะ แบบนี้ เป็นผ้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะ ปักไว้แบบนี้นะ แต่ก็ไม่คันค่ะ ข้างในจะเป็น มีผ้าซับในด้วยแบบนี้นะ แล้วตัวกระโปรงก็จะเป็นผ้าแบบนี้ นะ แล้วตรงแขนก็จะเป็นผ้ายืดนะ ใส่แล้วไม่อึดอัดไม่คันนะคะ ตรงแขนจะมีวิ้งๆแบบนี้ด้วยนะ น่ารักมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นซิปหลังนะคะ ซิปหลังนี่ค่ะ แล้วก็ปีกจะมีสองข้างแบบนี้นะคะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะ ถ้าสนใจ inbox มาได้เลยนะคะ